อือหือ โอ้โหขาดตัวเดียวเองทุกคน ไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหดูมงกุฎ โอ้โห มงกุฎดอกนี้ ห้าพัน บาทนะคะทุกคนนะ เราเปิดเทอร์โบนะตะกี้ big win เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนนะ ได้มาทั้งหมดเนี่ย ก็อยู่ที่ โอ้โห mega win มาแล้วนะคะเพื่อนๆนะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมโรม่าพลัสกันอีกแล้วนะคะทุกคนนะวันนี้นะ ก็วันนี้นะคะเราเอาทุนมาที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะทุกคนปกติเอามาทุนหมื่นเนาะนะคะเมื่อวานกับเมื่อวานก่อนเนี่ยเราก็เอาทุนมา หนึ่งหมื่น นะคะวันนี้ก็เปลี่ยนมาสัก สี่พันห้าร้อย ดูนะคะมาดูกันว่าทุน สี่พันห้าร้อย เนี่ยแบบจะสามารถทำกำไรให้เราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยเนาะทุกคนเนาะมาเดี๋ยวเรามาปรับ bet กันสักนิดหนึ่งนะคะทุกคนว่าเราจะเริ่มเล่น bet เท่าไหร่ดีนะคะทุกคน อ่าทุน สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ bet เท่าไหร่ดีทุกคนนะทุน สี่พันห้าร้อย bet เท่าไหร่ดี ตอนนี้เราอยู่ที่ bet เจ็ดสิบห้า บาทนะคะเราก็จะเอาสัก bet เจ็ดสิบห้านี่แหละไหมหรือยังไง นะเดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายของเขาสักนิดหนึ่งนะคะทุกคนนะเราไม่เคยเปิดตารางการจ่ายของเขาเลยนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดนะคะรองลงมาก็จะเป็นมงกุฎนะคะแล้วก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอะมังกรหรอหรืออะไรสักอย่างสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีดาบคู่โล่นะคะแล้วก็อ่าแจกันแล้วก็ เหมือนองุ่นเป็นถ้วยใส่องุ่นอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนะแล้วก็จะมีโบนัสเกมด้วยเราจะได้เราจะต้องได้ free spin เออเราจะต้องได้โบนัสเนี่ยสามตัวด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีให้เลือก นะคะทุกคนนะให้เลือกว่าแบบว่าเออเราจะเลือกอันไหนมีทั้งหมดสามอันแล้วก็มีทั้งตัวคูณแล้วก็จำนวน free spin จำนวนโบนัสด้วยกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเหมือน combo นะทุกคน combo สี่ combo ห้า combo หก combo เจ็ดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือรายจ่ายของเขานะคะก็จะมีทั้งหมดสิบห้ารายจ่ายด้วยกันนะคะทุกคนนะโอเคจบแล้วถ้าเพื่อนๆอยากทำความเข้าใจนิดนึงก็กดเข้ามาดูกันได้เลยนะคะเพื่อนๆนะมันสามารถเปลี่ยนภาษาไทยได้นะทุกคนนะถ้าแบบว่าไม่เข้าใจกับภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อ่านแบบคร่าวๆก็พอนะคะนะทุกคนนะไปะเดี๋ยวเรามาปรับ bet กันเป็น bet เท่าไหร่ดีเพื่อนๆ อ่าเอาสัก bet เอ่อ bet สูงสุดเลยไหมล่ะเออ ไม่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 เดี๋ยวขอลดลงมานะคะวันนี้เราไม่ได้เอาทุนมาแบบว่าหนาอะไรขนาดนั้นนะทุกคนโอเคสักร้อยห้าสิบละกันมา bet สักร้อยห้าสิบละกันนะทุกคนไป โอเคเปิดแรกได้มาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไปต่อจ้า <coughs> โอ้โห ผ่านไปสองรอบแล้วยังเงียบอยู่ ไปต่อไปต่อ อือหือ โอ้โห ขาดตัวเดียวเองทุกคน ไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โห ดูมงกุฎ ไปโอ้โห มงกุฎดอกนี้ ห้าพัน บาทนะคะทุกคนนะ เราเปิดเทอร์โบนะตะกี้ big win เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนนะ ได้มาทั้งหมดเนี่ย ก็อยู่ที่ โอ้โห mega win มาแล้วนะคะเพื่อนๆนะ เอ่อหืมกระหน่ำมากนะเพื่อนๆนะ ได้มา ห้าพัน บาทนะคะทุกคน โอ้โห ได้ ห้าพัน นี้เลิกเล่นเลยได้หรือเปล่านะคะทุกคนนะ กำไรมาแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะเนาะ ปะปั่นกันต่อนะคะทุกคนนะ ปั่นกันต่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเริ่มปั่นกันเลย ปั่นกันต่อเลยนะคะทุกคน หรือเราจะเพิ่ม bet ดีหรือยังไง เราจะเพิ่ม bet bet ดีไหมทุกคน เราเพิ่ม bet ดีปะเออ ไม่เอาเล่น bet ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมแล้วกันนะ ไปต่อไปต่อ โอ้โห มงกุฎเรียงอีกแล้ว แต่แบบมันไม่ติดกัน เอ้ย ดอกนี้ สี่พัน นะคะทุกคนนะ สับประหลาด ได้มา สี่พัน นะคะ big win เข้ามาอีกแล้วเพื่อนๆ อะไรจะเร็วขนาดนั้นนะคะทุกคนนะแป๊บเดียวนี่ก็คือได้กำไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เร็วเกินนะคะทุกคน สี่พัน บาทเบาๆนะคะ ไปต่อไปต่อ <coughs> หรือเราจะพอแค่นี้ นี่ก็คือได้กำไรแล้วเลิกเล่นเลยได้ไหมทุกคน <laughs> สี่พันห้าร้อย บาทนะคะทุกคน เราไม่ไปต่อแล้วดีกว่า วันนี้ขอเน้นกำไรอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนนะ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากมาลองเล่นนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้าไปกันได้เลยนะคะทุกคนนะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะพอแค่นี้แล้วกันนะคะ ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย